We'll call it out, we'll fool around. Believe it now, it's life beautiful. And every day we live this way, it's the same sound, it's life beautiful. I can see through it all, it's one thing I can call, I can see it fill in everything we can be.
มอนเดลิสมาจากอะไรมอนเดแปลว่าโลกเนาะพี่หนุ่มนะช่วยผมแปลมอนเดแปลว่าโลกเดลิสแปลว่าความสุขความสนุก พอรวมกันเป็นมอนเดลิสเนี่ยทำให้โลกนี้มีความสุข พอชื่อมันเป็นอย่างนั้นปั๊บเนี่ยหน้าที่เราคืออะไรนะฮะหน้าที่เราสร้างความสุข แล้วก็มีความสุขความสุขสนานในการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเราไปตลอดไปและมีอนาคตที่สดใส
It's life beautiful. It's been good all around. It's one thing that I found. It's been good. It fill in everything. Believe it now, it's life beautiful. And every day we live this way, it's the same sound, it's life beautiful.
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไผว่าเมืองอีสานเศร้าอยากจูงแขนเจ้าเข้ามาเบิ่ง
Beautiful. It's life beautiful. It's life beautiful.
สนุกมากครับ
สนุกมากครับ สุดยอดเลยครับวันนี้
สุดยอดสุดยอดยังไง
สนุกจริงๆครับวันนี้
สนุกใช่ไหมชอบอะไรสุดชอบอะไรสุด
ชอบโปงลางครับ
ชอบอะไรชอบโปงลาง ชอบนางรำหรือเปล่า ได้โรตีสายไหมเรานะครับ จะไปฝากใคร เอากลับไปฝากใครที่บ้าน
ฝากสามีค่ะ
ฝากสามีนะครับน่ารักจังเลยนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับกับงานในวันนี้ครับพี่
โอ้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ เพราะว่าแบบ จาก craft เองแต่ก่อนนะฮะ Make Today Delicious ทำวันนี้ให้อร่อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Mondelez นะครับ ความสนุกเริ่มต้นที่นี่สุดยอดมากสุดยอดมากขอบริษัทต้องยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่นะครับ
ครับ
ครับ
รู้สึกสนุกสนานครับ แล้วก็รู้สึกดีที่ได้ทำงานบริษัทนี้ครับ
เห็นมาอยู่นั่งอยู่หน้าเวทีมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็มีความรู้สึกดีใจครับที่ได้เปลี่ยนชื่อบริษัทใหม่ แล้วก็ภูมิใจ ที่มีการกิจกรรมครั้งนี้ครับมีความสุขมากครับ
โอเค เข้ากับบรรยากาศเนาะLet the joy begin ให้ความสนุกเริ่มต้นที่นี่
รู้สึกว่ายินดีค่ะที่ได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ ความสนุกเริ่มต้นแล้วค่ะ
This way, it's the same sound. It's life beautiful. It's been good all around. It's one thing that I found. It's been good. It fill in everything. Live it up. Come on now. It's one thing. Check it out. Live it up. We can be anything. We'll call it out. We'll fool around. Believe it now. It's life beautiful. And every day we live this way. It's the same sound. It's life beautiful.